준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
อิสอัคกับเรเบคามีลูกชายฝาแฝดคู่หนึ่ง คนแรกคลอดออกมาตัวแดงและมีขนมาก อิสอัคตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าเอซาว และตั้งชื่อน้องของเอซาวซึ่งคลอดออกมาด้วย เอามือจับส้นเท้าของเขาว่ายาโคบ เอซาวกับยาโคบเป็นฝาแฝด แต่แตกต่างกันมาก เอซาวแข็งแรงและรวดเร็วจึงชอบวิ่งไปรอบทุ่งหญ้า เขาโตขึ้นแล้วกลายเป็นนักล่าที่กล้าหาญ อิสอัคผู้เป็นพ่อรักเอซาวมากๆ แต่ยาโคบชอบอยู่ที่บ้าน เขาดูแลสัตว์ที่บ้านและช่วยงานบ้าน เรเบคาผู้เป็นแม่รักยาโคบมากกว่า วันหนึ่ง ยาโคบต้มอาหารอยู่ เอซาวกลับมาจากการล่าสัตว์ก็รู้สึกหิวมาก
ยาโคบเอ้ย ขอถั่วแดงต้มหน่อย
ถ้าอย่างนั้นขายตำแหน่งของพี่ชายให้ฉัน ฉันก็จะให้ถั่วแดงต้ม
สิทธิบุตรหัวปีเหรอ <laughs> โอเค ได้ ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว ตำแหน่งบุตรหัวปีมันจะมีประโยชน์อะไร
เอซาวไม่ได้ถือว่าตำแหน่งบุตรหัวปีมีความสำคัญ จึงทำตามที่ยาโคบบอก เมื่อเวลาผ่านไป อิสอัคกลายเป็นคุณปู่แล้ว ตาของเขาก็มืดมัวและมองไม่เห็น ตาของเขาก็มืดมัวและมองเห็นได้ไม่ดี วันหนึ่ง อิสอัคเรียกเอซาว
เอซาวเอ๋ย ล่าสัตว์ให้พ่อและทำอาหารที่พ่อชอบ แล้วนำมาให้พ่อหน่อย ทำอย่างนั้นแล้วพ่อจะได้อวยพรแก่เจ้า จริงเหรอครับ เดี๋ยวผมจะไปรีบหามา
เอซาวออกไปล่าสัตว์ด้วยความดีใจ แต่เรเบคาแอบได้ยินเรื่องที่อิสอัคกับเอซาวคุยกัน เรเบคารักยาโคบมากกว่าเอซาว
ถ้ายาโคบได้รับการอวยพรนั้นก็คงจะดี
เรเบคาเรียกยาโคบมาแล้วบอกว่า
ยาโคบเอ๋ย ไปที่คอกเอาลูกแพะดีๆตัวหนึ่งมาสิ แม่อยากให้เจ้าได้รับพรนั้น
แม่ครับ พี่ของลูกมีขนตามร่างกายมาก และร่างกายลูกเกลี้ยงเกลาถ้าพ่อลูบคลำตัวลูกก็จะรู้ได้เลย
ไม่ต้องกังวลนะ มันมีวิธีอยู่แล้ว
เรเบคานำลูกแพะที่ยาโคบเอามาเตรียมอาหารที่อิสอัคชอบ และเธอสวมเสื้อผ้าที่เอซาวสวมให้ยาโคบ แล้วหุ้มหนังแพะที่มีขนบนมือและคอของยาโคบ ยาโคบยกอาหารที่แม่ทำนั้นเข้าไปหาคุณพ่อ
พ่อครับ
นั่นใคร
เอซาวครับ ขอทานอาหารนี้แล้วอวยพรให้ลูกเถอะครับ
ใจของยาโคบเต้นแรงเพราะกลัวว่าจะถูกจับได้
เข้ามาใกล้ๆ พ่อจะได้สัมผัสเจ้า เพื่อจะได้รู้ว่าเจ้าใช่เอซาวหรือไม่
คุณพ่อได้สัมผัสยาโคบ
เสียงก็เป็นเสียงของยาโคบ แต่มือเป็นมือของเอซาว เราน่าจะเข้าใจผิด
อิสอัคที่ชราแล้วและตาก็มองเห็นไม่ชัด เขาสัมผัสร่างกายที่มีขนแล้วคิดว่าเป็นเอซาวจริงๆ เขารับประทานอาหารและอวยพรยาโคบ ต่อมาไม่นานเอซาวทำอาหารและไปหาคุณพ่อ
เจ้าเป็นใคร ลูกคือเอซาวลูกชายของพ่อ อะไรนะ เมื่อกี้เจ้ามาหาพ่อก็อวยพรไปแล้ว
เอซาวโกรธมากจึงร้องตะโกนว่า
พ่อครับ ยาโคบหลอกลวงลูก2 ครั้งแล้ว เมื่อก่อนขโมยตำแหน่งของลูก ตอนนี้เขาขโมยพรของลูก ขอพ่ออวยพรให้ลูกด้วยเถิด พ่ออวยพรยาโคบไปหมดแล้ว ขณะนี้พ่อจะให้อะไรแก่ลูกได้อย่างไร
เอซาวเสียใจมากจึงร้องไห้ด้วยเสียงดัง เขาเกลียดยาโคบน้องชาย
เมื่อพ่อเสียชีวิตแล้ว ฉันจะฆ่ายาโคบ
เรเบคาแอบได้ยินคำพูดของเอซาว หลังจากนั้นยาโคบที่ถูกพี่ชายเกลียดก็ได้หนีไปบ้านลุงและอาศัยอยู่ที่นั่น